สวัสดีครับ วันนี้โปรเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับเราจะมาเปิดของรางวัลของ Big Mom กัน ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันแจกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ซึ่งตอนแรกครับของรางวัล Big Mom เนี่ยมันเขียนบอกว่าจะแจกวันที่ 11 เวลา PST Time Zone ซึ่งจะตรงกับเวลาไทยคือวันที่ 12 เวลา 10 โมงเช้า มันเขียนว่าแจกวันที่ 12 แต่มันแจกเมื่อวานครับ ทำให้ผมหน้าแตกยับยับไปอีกรอบเลย ซึ่งผมอุตส่าห์พูดซะดิบดีว่า เดี๋ยววันที่ 12 นะครับ ก็อย่าลืมมารับกันนะครับ เป็นยังไงล่ะ เมื่อวานมันแจกมาซะงั้นนะทำให้ผมแบบอึ้งไปเลย <laughs> อุตส่าห์พูดซะดิบดีว่ามันแจกวันที่ 12 แล้วอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่มันทำให้ผมหน้าแตก คือมันแจกก่อนเวลาที่มันเขียนบอกไว้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ นี่เลย เกาะครับ เกาะเนื้อเรื่องเกาะใหม่ครับ มันก็เขียนว่าจะมาวันที่ 12 หรือวันที่ 11 ตามเวลาของมัน แล้วมันก็ได้มาแล้วครับ เราโหลดแป๊บนึงนะ นี่ครับ เกาะมาแล้วครับ เกาะใหม่เนื้อเรื่องใหม่ที่บอกว่าจะมาวันที่ 12 แต่มันก็มาแล้ว ซึ่ง 2 เรื่องเลยนะทำให้ผมหน้าแตกเนี่ย <laughs> 2 เรื่องเลยเกมนี้มันร้ายจริงๆ ก็นี่ครับเป็นอีเวนต์ของเกาะเนื้อเรื่องเกาะใหม่นะเกาะโซนั่นเองก็ถ้าใครถึงเนื้อเรื่องปัจจุบันแล้วก็สามารถมาเกาะนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เกาะนี้นะครับ จะคูณเปอร์เซ็นต์ในการ drop ตัวละครพิเศษที่อยู่ในเกาะนี้ เป็นเวลาถึง 7 วันเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่ใครที่ถึงแล้วก็อย่าลืมลงมาเล่นกันล่ะ ซึ่งก็จะแจกเพชรแจกฉายาใหม่นะ แล้วก็จะแจกพวกอ่ะไม่ใช่แจกสิ ไปหา drop ตัวละครครับในด่านนี้เลย ซึ่งตัวละครในด่านนี้ยังไม่รู้นะว่ามีกีดาแล้วก็มีตัวละครอะไร drop มั่งพอดีเพิ่งอัปเดตมาเมื่อตอน 10 โมงเช้าเลยครับ ซึ่งตอนนี้มันเพิ่ง 11โมง20 เองก็เพิ่งอัปเดตมากินนี้เลย โอเคครับ พูดมาความแล้วเราไปเปิดตั๋วรับรางวัลกันเลยละกัน ซึ่งผมเห็นหลายๆคนรับรางวัลกันมาแล้วเยอะแยะแต่ละแป๊ะไก่เลยนะ บางคนก็ได้ตัวดีดีดีจนแบบผมอิจฉาเลยด้วยซ้ำอย่างแรกมารับรางวัลดาวน์โหลด รางวัลดาวน์โหลดเกาะใหม่ก่อน1เพชร แล้วก็ รางวัลโบนัส login อันนี้ครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยพี่ มันให้เลือกนะว่าจะเอาอะไร อันบนสุดเนี่ย อันบนสุดเลยมันอันพวกไอพวกปู พวกหมาหนามพวกตัวละครที่เอาไปอัปเกรดตัวละครขึ้นดาวนั่นแหละ อันที่สองครับโคล่า อันที่สาม เป็นพวกหนังสือครับหนังสืออัพ ability ซึ่งผมจะเลือกโคล่านะเพราะตอนนี้ผมขาดแคลนโคล่าจัดๆเลย ซึ่งมันจะมีให้เลือกนะ3อย่างก็ใครจะเลือกอะไร ใครอยากได้อะไรก็ลองเลือกเอากันแล้วกัน นี่ครับโคล่า20 ขวดซึ่งผมขาดแคลนโคล่าตอนนี้ แล้วก็อันนี้คือของรางวัลอะไรวะ อันนี้คือเพชรครับ1เม็ดของรางวัลแจกเยอะเหลือเกินโอเคเราจะมาไล่แต่ของรางวัลต่ำสุดเลยนะ ของรางวัลต่ำสุดครับ1ล้านแต้มคืออันนี้คือ อ้อตั๋ว4ดาวครับทั้งนั้นเราก็มาเปิดทีเดียวเลยนะตั๋ว4ดาวแล้วของรางวัลอื่นๆก่อนละกัน นี่คืออะไรเงิน5ล้านครับใช่ไหมผมไม่ใช่หอพวกส่งหนังสือ แล้วก็จะมารับของรางวัลต่อเนื่องกันเลยนะรับไปเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วที่เป็นตั๋วอันนี้ไงตั๋วตัวละคร6ดาวกันที่หลังนะ จะรับของรางวัลอื่นๆกันไปก่อน ก็มันแจกเยอะจริงๆนะใครที่ได้ครบ400ล้านเนี่ยมันแจกกระจายเลยพวกตั๋วก็มีพวกอุปกรณ์การอัปเกรดการ limit break พวกหนังสืออัพท่าไม่ตายมันแจกเยอะจริงๆนะการ ไออีเวนต์ครบรอบ4ปีครั้งเนี้ยครับแจกเยอะจริงๆแล้วก็มารับกันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่าผมจะได้ตัวอะไรซึ่งใครเปิดตั๋วฟรีแล้วได้บิ๊กมัมนะผมบอกเลยนะถ้าคุณเปิดตั๋วฟรีแล้วได้บิ๊กมัมนะผมแนะนำนะ ไปซื้อหวยครับ <laughs> แนะนำให้ไปซื้อหวยซะเพราะถ้าเปิดตั๋วฟรีแล้วได้บิ๊กมัมเนี่ยดวงคุณนี่ถือว่าเฮงสุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นครับไปซื้อหวยซะคุณอาจจะถูกรางวัลที่1ก็แล้วนะ <laughs> เพราะมันยากจัดๆเลยโอเคเรามาเริ่มจากตั๋ว4ดาวกันก่อนแล้วกันใช่ไหมโอเคตั๋ว4ดาวครับตั๋ว4ดาวซึ่งจะมีโอกาสออก5ดาวเหมือนมีโอกาสออก5ดาวหรือ6ดาวเหมือนกันนะแต่ก็ยากนั่นแหละมันคือตั๋ว4ดาวตั๋วทองโอเคครับตั๋วแรกเลย ตัวได้แก่ เอาอีกแกไออามาเตเต้แกไอตัวนี้ผมมีเยอะแล้วนะ ผมเรียกชื่อมันผิดผมรู้ไม่ต้องบอกผมนะผมเรียกชื่อมันผิด <laughs> จำชื่อมันเอาตรงเลยชื่อมันนะผมเรียกกันจริงๆผมเรียกมันทีไรนะลิ้นพันกันทุกทีทุกทีเลยไอเจ้าไอเต้เต้เนี่ย ชื่อมันออกแนวสเปนผมก็จะเกลียดภาษานี้เลยมันพูดและลิ้นมันรอเรือมันเยอะโอเคครับ4ดาวไปที่2ได้แก่ตัว โอ้ไอเจ้าที่เป็นนักสู้ในโคลอสเซียมนั่นเอง โอเคตัวนี้ผมมีแล้วนะรู้สึกว่ามีทั้ง2ตัวเนี่ยเดี๋ยวก็จะขายทิ้งในร้านเลลี่นั่นแหละ โอเคต่อไปครับเป็นของจริงแล้วคือตัวซุ่ม Legendary 6 ดาว4ใบด้วยกันมันรอลุ้นกันครับว่าผมจะได้ตัวอะไรกันมั่ง ผมขออย่างเดียวเลยคือขอไม่ซ้ำนั่นแหละแต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆในตัวนี้นะคือโคลอซอนหรือโคลอซองเนี่ยไอที่เป็นน้องของโดฟลามิงโก้เนี่ยผมอยากได้ตัวนั้นมากเลยเพราะมันล้าง buff ได้ดีสุดๆเลย ครับตัว บากี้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  โอ้โหบากี้ ถามว่าบากี้มีประโยชน์ยังไงมันก็คงจะมีประโยชน์ในของมันนั่นแหละในตัวมันเองนะคงจะมีประโยชน์ในตัวมันเองแต่ผม จะใช้ประโยชน์มันสูงสุดก็คือผมจะเอาไปแลกในร้านเลลี่ครับอันนี้แหละที่ผมจะใช้ประโยชน์สูงสุดของมันเลยบากี้ โอเคมาอีกใบหนึ่งกัน มาครับ ทำไมหลายคนเห็นผมนั้นตัวดีดีมาลองลุ้นกันครับว่าอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร ตัว ชาร์จบุ้มโอ้โอ้โหคาตาคุริโอ้ก็คาตาคุริโอ้โห ไม่ได้เชื่อนะครับว่าตั๋วฟรีจะได้คาตาคุริโอ้โห ข้างก่อนผมเปิดหาคาตาคุริใช่ไหมที่เป็นคลิปเกลือๆผมเกลือแต่ตั๋วฟรีครับคาตาคุริมาแล้วครับโอ้โห จับสุดๆคุ้ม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  <laughs> คุ้มเลยคุ้มเลยโอเคเหลืออีก2ใบครับมารอลุ้นกันว่าได้ตัวอะไรกัน มาโอ้โหคุ้มเลยคาตาคุริครับ นี่ครับมา เริ่มเลย มา มา ช้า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 ไป โอ้เซงโงคุครับตัวละครนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นตัวละครที่เก่งกาจมากนะแต่ผมไม่มีครับเพราะฉะนั้นดีมากครับไม่ซ้ำครับเซงโงคุครับรู้สึกว่าจะขึ้น6ดาวบวกได้นะผมไม่แน่ใจนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเพราะมันไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยแหละซึ่งมันก็มีประโยชน์ของมันแหละ <laughs> มันไม่ได้แบบอ่อนด้อยไปเลยแต่ไม่ใช่ประโยชน์ในการขายนะประโยชน์ในการเล่น โอเคครับอีกหนึ่งใบ หมายสุดท้ายแล้วใบที่ตีได้400ล้านซึ่งก็จะตีได้หลายๆคนอาจจะตียากนะแต่ผมตีอยู่2ทีเองมั้ง400ล้านแล้วไป มาดูครับว่าได้ตัวอะไรตัวสุดท้ายของตัวแดงที่ได้จากกิจกรรมบิ๊กมัม ครับชาร์จแล้วก็ไป อุซบครับโอ้อุซบถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ skill ตอน6ดาวบวกเนี่ยค่อนข้างดีนะซึ่งผมยังไม่มีด้วยว้าวกาชาไม่ใช่กาชาดิตั๋วฟรีในกิจกรรมบิ๊กมัมครั้งนี้ครับผมไม่เกลือแถมได้ตัวละครดีโคตรจะดีอย่างคาตาคุริมาด้วย โอ้โหรู้สึกว่าครั้งนี้ครับผมประสบความสำเร็จในการเปิดตั๋วฟรีสุดๆเลยนะ มาดูกันครับก็มีบาร์กี้ซึ่งบาร์กี้ครับประโยชน์ของมันก็คือที่ผมบอกไงมันมีประโยชน์แต่ประโยชน์ที่ผมจะใช้กับมันคือผมจะเอาไปขาย <laughs> แล้วก็เซงโงคุครับเซงโงคุซึ่งเป็น6ดาวที่คนอาจจะใช้น้อยลงแต่ก็มีประโยชน์ในตัวของมันเองนั่นแหละ แล้วก็ อุซบครับหรือก็อดอุซบถ้าขึ้น6ดาวบวกครับจะมีความสามารถในการ รู้สึกว่าจะยื้อ turn ได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ skill มันค่อนข้างดีนะครับก็อดอุซบเนี่ย6ดาวบวกดีมากๆแล้วก็ตัวแรมเลยครับ เต็มครับพื้นที่ กดมาสิแล้วก็นี่ครับตัวที่ดีที่สุดแล้วคือคาตาคุริครับ yes เปิดตัวฟรีครับได้คาตาคุริโอเคครับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับการเปิดตัวฟรีผมได้รางวัลได้ดีจัดๆไปเลยน้องๆได้ตัวอะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะลิงก์โหลดเกมใต้คลิปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ